สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนค่ะกระต่ายเองค่ะก็เจอกับกระต่ายอีกแล้วนะคะในช่องของ Rabbit mashare นะคะก็คลิปนี้ก็จะเป็นการมาแบ่งปันสูตรการลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนนะคะด้วยวิธีง่ายๆนะคะที่เราสามารถทำได้เองที่บ้านนะคะต่ายเคยแนะนำสูตรที่1ไปแล้วนะคะส่วนคลิปนี้จะเป็นสูตรที่2นะคะซึ่ง อุปกรณ์ก็จะมีแค่นี้เองค่ะเจ้าโซดา1ขวดนะคะแล้วก็มะนาว1ลูก ถ้าเป็นลูกใหญ่ๆหน่อยก็1ลูกค่ะ ถ้าเป็นลูกเล็กหน่อยก็อาจจะ2ลูกได้เลยนะคะ วิธีทำก็ ข้างหลังเขาเชียร์มวยกันอะ <laughs> ก็แค่เราโซดาค่ะเทไปเลย ว้าวซ่ามากๆเลยนะ โซดาไปเลย1แก้ว จากนั้นค่ะเราก็ มะนาวค่ะบีบลงไปเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะเพิ่มเติมที่แบบว่าเหมือนแบบอยากจะให้มันออกหวานๆนิดนึงเพื่อเพิ่มอรรถรสในการแบบดื่มเข้าไปอย่างนี้นะคะก็สามารถเติมน้ำผึ้งได้นะแต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีก็จะดีกว่าไงเพราะว่าคุณลดความอ้วนถูกต้องปะทำไมคุณต้องใส่น้ำผึ้งใช่ไหม <laughs> ใช่แล้วก็ไม่ใส่ก็ได้แต่ถ้าสมมุติว่าคนแบบกินยากๆหน่อยก็อาจจะเพิ่มความหวานนิดนึงก็ได้อะใส่น้ำผึ้งนี่เลยค่ะแค่นี้เองค่ะก็เป็น เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาเม็ดออกก่อนนะเพราะว่ามีเม็ดด้วยอะ สูตรนี้นะก็เราสามารถดื่มในตอนเช้าได้เลยนะคะเพื่อเป็นการ detox ร่างกายนะคะแล้วก็ แต่สูตรที่ต่ายเคยแนะนำให้ เป็นสูตรอื่นๆนะคะก็คือเราไม่ต้องโหไม่ใช่ว่ามี5สูตรแล้ววันเดียวคุณดื่ม5สูตรไม่ใช่นะคะก็คือ เราสามารถทำสูตรนี้วันนี้อาจจะเป็นสูตรนี้วันนี้อาจจะดื่มสูตรนี้แบบก็คือเหมือนสลับกันได้เลยนะคะไม่ได้ฟิกว่า ต้องดื่มสูตรนี้ทุกวันนะคะหรือว่าจะต้องโหวันหนึ่งต้องดื่มให้ครบทั้ง5สูตรไม่ใช่นะคะ ก็ลองดูว่าใครในบ้านเรามีวัสดุหรือมีวัตถุดิบอะไรเราก็นำสูตรนั้นมาดื่มในทุกๆวันนะคะก็ได้มาแล้ว1แก้วเราก็สามารถ ดื่มในตอนเช้าได้เพื่อเป็นการ detox ร่างกายแล้วก็เพื่อเป็นการลดน้ำหนักของสาวๆที่กำลังลดน้ำหนักกันนะคะก็ลองเอา สูตรนี้ไปใช้กันดูนะคะก็คลิปนี้จบแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะคะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อว่าคลิปต่อไปต่ายจะแนะนำหรือว่าต่ายจะมาแบ่งปันสูตรอะไรนะคะหรือว่า พาไปทำอะไรก็ลองติดตามกันดูในช่องของ Rabbit mashare ช่องนี้นะคะก็ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะ คลิปนี้จบแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ